อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่องนายรถไถฟอร์ดอีกเช่นเคย ครับผม มาครับมาเมืองหนังงานนะครับเหมา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ปั่นคันแท้ นะพี่น้องนะอยู่กับเจ้าหกหกสี่ศูนย์อีกเช่นเคยนะครับตัวแรง จำซ่องของผมนี่แหละนะครับ นี่ครับผลงาน ที่เรียบร้อยไปแล้วนะพี่น้องอืม ญี่ปุ่นกับแมนนี่พี่น้องนั่นแหละ ขาวๆอ่านั่นกับแมนนี่ครับนี่ นี่แหละครับ เดี๋ยวนี้ก็ไปเห็นความเป็นจริงแล้วครับใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้อง นะครับผม มาเบิ่งความแรงกันครับ นี่ ปั่นกันแท้แบบเร็วๆสไตล์พ่อใหญ่บุญท่านนะพี่น้องนะ จวดจ้าดครับพี่น้องวันนี้ สวัสดีปีใหม่นะครับ พี่น้องสุขุสุขคนด้วยนะครับผม วันนี้กับวันที่ เจ็ด มกราคมนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะพี่น้อง เอออากาศจะเริ่มกลับมาเย็นอีกนะครับผม อากาศกำลังดีเลยแต่บ่ายมาแดดฮ้อนฮ้อน <laughs> เอามาว่าหลายอย่างครับ ชมความแรงกันเลยพี่น้องเด้ออ่ะ อาจจะได้ยินเสียงแอดแอดจังหน่อยนะพี่น้องว่ามันเป็นเสียงบูทคันในมีดนะครับเพราะว่าเป็นบูทใหม่ มันอาจจะฟิตไปหน่อยนะครับมันก็เลยดังนะพี่น้อง อาจจะย้อนแสงจักหน่อยด้วยพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ขึ้นมาสุดกะซ้ำครับ เยียคานอยู่ใส่อยู่ใส่นะพี่น้องให้มันเสมอกัน นะครับผม มันสเต็ปการเลี้ยคาดครับพี่น้องดินขึ้นมาศูนย์ ดินขึ้นมาถึงที่กะเลี้ยคาดครับ ส่งกำลังเพื่อเป็นการกระชากให้ดิน อ่าขึ้นไปยังจุดที่เขาต้องการนะครับผม พี่น้องเหยียบขึ้นไป ซ้ำอีกอึบอ่า ได้ที่แล้วก็ถอยครับอันนี้ก็ลูบขึ้นนะพี่น้องก็เป็นสูตรของ อ่า เรานะครับที่ประสบการณ์การขับของเรามากกว่าสี่สิบ ปีขึ้นนะครับผม บ่ใช่ปัญหาครับต่อเสียวตำกันไปเลย นี่แฮ พี่น้องเจอแจ็คพอต มีเต่าน้อยด้วยพี่น้องเอ้ย ออกมาจังได อ่ะโอเคครับ